วันนี้ลุงแหลมมาทำกับข้าวสักหนึ่งวันนะครับ ผัดพริกแกงใต้ใส่หมูสับกับสตอ มาชมเครื่องปรุงกันเลยครับ ก็มีพริกแกงใต้ พริกนะครับ ใบมะกรูด หมูสับ กะปิ สตอ ตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันพืช วันนี้ทำหมูสามขีดแล้วครับ ทำไม่มากแล้วครับ ใส่น้ำมันพอดีแล้วครับนะ หมูน้อยแล้วครับวันนี้ ใส่พริกแกงแล้วครับ กะปิแล้วครับ ผัดให้หอม ก็ผัดกะปิกับพริกแกงให้หอมครับนะ ผัดได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับลงไปแล้วครับนะ ก็ผัดให้สุกก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอหมูสุกก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับนะ ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็ ปรุงด้วย รสดีนิดหนึ่งนะครับ น้ำตาลทราย ชูรส ซีอิ๊วขาว อย่างละนิดละครับนะ เพราะว่าหมูน้อย ซอสฝาเขียว จบด้วยน้ำมันหอยนะครับนะ ถ้าไม่เค็มก็ค่อยชิมรสชาติทีหลังเติมน้ำปลาเอาละครับ แต่ผมไม่ใส่แล้วครับ ผมว่าพอดีแล้วนะครับ นี่น้ำมันหอยนะครับ รายการสุดท้าย ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ งวดน้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ใส่สตอ นะครับ ลำดับต่อไปใส่สตอนะครับ สตอก็ผัด ให้สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็ใส่ ใบมะกรูดแล้วครับที่ซอยไว้กับพริกที่ซอยไว้หั่นแฉลบแล้วครับ เป็นลำดับสุดท้าย แล้วก็ชิมดูครับ รสชาติแซ่บเวอร์แล้วครับ สูตรนี้นะครับ ใครทำกินนะครับนะ ต้องแชร์แล้วครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับนะ เท่านี้แหละครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ คลุกกับข้าวร้อนๆนะครับนะ ผัดหมูพริกแกงใต้ใส่สตอนะครับ สวัสดีครับผมนะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับ